สวัสดีครับ ผมรัก AB Premium Motor ครับ วันนี้เอาใจสายคุ้มค่าครับ ลูกครึ่งแบบนี้นะฮะ มันคือ MG ZS ครับ iSmart นะฮะ รถคศ 2018 จดทะเบียนปี 2019 ครับ สดๆ ใหม่ๆ ซิงๆ กันเลย กับราคาค่าตัวครับ เพียง 479,000 บาทเท่านั้นครับ ได้รถไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน รายละเอียดตัวรถตามมาดูกันเลยครับ เรียกได้ว่าลูกครึ่งคนนี้นะครับผสมผสานกลิ่นอายระหว่างเอเชียและยุโรปภายในคันเดียวกันเลยนะครับ ออปชั่นบอกเลยว่าล้นเหลือจุใจแน่นอน ไฟหน้าของเขาครับ เป็นไฟหน้าแบบซีนอน มีไฟ Daytime Running Light มาให้ ซึ่งเป็นลักษณะแบบครึ่งวงกลมแบบนี้ซ้ายและขวาครับ สวยมากนะฮะ ตัวโคมไฟหน้าสวยกริบเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยแตกหักเสียหาย แตกลายงา สภาพเหลืองของตัวโคมไฟเนี่ยไม่เกิดขึ้นเลยครับ กระจังหน้าจะมีในส่วนของคิ้วโครเมียมนะครับขนาดใหญ่ไม่มีร่องรอยเลย มีร่องรอยตรงนี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แผงรังผึ้งต่างๆ ที่เป็นพลาสติกแบบนี้สีเทาด้านนะฮะยังคงสวยอยู่โลโก้ MG อยู่ตรงกลางครับ ในส่วนของกันชนหน้าครับก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ซ้ายและขวาตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนของพลาสติกต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยการแตกหักเสียหายเลย รถค่อนข้างที่จะใหม่นะครับปีใหม่มากเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำการเก็บสีใดๆมาทั้งสิ้นเลยนะครับ เจ้าของเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลดีพอสมควรเลยนะครับมาครับตามมาดูทางด้านข้างกันดีกว่าครับมาดูทางด้านข้างของตัวรถครับในส่วนล้อแม็กของเขาเป็นล้อแม็กตรงรุ่นของ MG นะครับลักษณะ 5 ก้านนะครับจะมีในส่วนของปัดเงากับสีดำแบบนี้นะครับตัดกันนะครับเสริมให้อารมณ์เนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็รัดด้วยยางโยโกฮาม่าปี 2019 นะครับสภาพยางยังดีเยี่ยมอยู่เลย ในส่วนของกระจกมองข้างครับจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับในส่วนโคมกระจกนะครับพับได้กางได้ครับปรับองศาได้หมดทุกอย่างคิ้วขอบกระจกที่เป็นลักษณะแบบโครเมียมนะครับสวยงามมากมีร่องรอยขนแมวเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะแล้วก็ด้านบนจะมีในส่วนของ rack หลังคามาให้ด้วย บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านบนของเขาจะมีในส่วนของหลังคาแก้วบานใหญ่มาให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าออปชันเนี่ยครบแน่ๆสำหรับลูกครึ่ง MG แบบนี้นะฮะ มาครับ เดี๋ยวตามไปดูทางด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ มาดูทางด้านท้ายรถครับ ด้านบนในส่วนของ shark fin ครับ รับสัญญาณวิทยุต่างๆ ในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 การปัดน้ำฝนทำงานได้เป็นปกติครับ โคมไฟท้ายเป็นลักษณะแบบ 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ ไม่มีร่องรอยความเสียหายเลย รอยแตกหักไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ มาลงมาแรงเข้าไม่มีเลยนะครับ สัญลักษณ์ ZS ครับ iSmart อยู่ครบ แล้วก็กันชนท้ายของเขาเนี่ย คันนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์กระยะถอยหลังมีมาให้ครบ แล้วก็ในส่วนของไฟทับทิมซ้ายและขวานะครับอยู่ครบหมดทุกอย่าง แผงรังผึ้งที่เป็นพลาสติกซ้ายขวาก็ไม่มีร่องรอยแตกหักเสียหายเลยนะครับ มาดูการเปิดฝาท้ายครับ เวลาเปิดฝาท้ายนะครับปุ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นมา อารมณ์คล้ายๆกับมินิคูเปอร์ครับหรูหราเลยนะครับ โช้คฝาท้ายทำงานได้ดีครับ เด้งๆเลยนะครับน่า เปิดมาแล้วครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรนะฮะ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ 2 ใบใส่ได้ แล้วก็ในส่วนของเบาะหลังเขาเนี่ยสามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับ แบ่งเป็นพื้นที่แบบ 60 และ 40 สามารถพับเก็บได้ทำให้สเปซในการใส่ของเนี่ยค่อนข้างที่จะจุมากขึ้นนะครับ ด้านล่างครับจะมีในส่วนของล้ออะไหล่ยางอะไหล่หูลากต่างๆ แม่แรงต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือของเขาเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยมีการแกะเอาออกมาใช้เลยนะครับ ก็ทุกอย่าง body สวยเห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยการเชื่อมต่อนะครับ รอยกระแทกรอยชนมาไม่มีเลยคันนี้นะครับเอาใจนะครับอย่างที่บอกนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคากับราคาค่าตัวไม่ถึง 500,000 บาทนะครับ ได้รถออปชั่นเต็มๆแบบนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูทางด้านในครับ ความสวยงามของเขาไม่แพ้รถยุโรปเลยนะครับ ตามมาดูครับ มาถึงทางด้านในรถของ MG ZS iSmart ครับ บอกเลยว่าสวยมากเลยนะฮะ เตะตามากๆนะครับ การออกแบบดีไซน์ของเขานะครับ จะเป็นในแนวโทนที่เป็นสีน้ำตาล ตัดกับสีดำนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางนี่ก็จะมีในส่วนของ Kevlar คาร์บอน Kevlar หุ้มมาให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง แผงประตูด้านข้างครับ เป็นวัสดุนะครับพลาสติกขึ้นรูป แล้วก็จะมีในส่วนของสลับการเป็นหนังแบบนี้สีน้ำตาลนะครับ ล็อกรถปลดล็อกครับ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดต่างๆนะครับ ได้อารมณ์แบบ BMW ครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ ในส่วนของคนขับครับออโต้แต่ว่าอีก 3 บานนะครับ ไม่ว่าด้านข้างคนขับและด้านหลังไม่ได้เป็นออโต้นะครับ ต้องเป็นเปิดปิดโดยใช้มือนะครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยของเขามีอารมณ์กลิ่นอายตูดตัดแบบ AMG นะครับ หุ้มหนังเนี่ยคล้ายกันมากเลยนะครับ แล้วก็จับกระชับมือมากๆพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction ครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของการปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track ต่างๆ กด mute แล้วก็เปลี่ยนซอสต่างๆ ที่มาของแหล่ง มีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น FM AM ต่างๆนะครับสามารถปรับได้เปลี่ยนซอสตรงนี้ได้ รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดครับ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของการปรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดของเรานะครับอัตราการกินน้ำมันต่างๆนะครับ หลักกิโลเมตรต่างๆ รวมถึงเวลาต่างๆ สามารถปรับได้ ขึ้นลงซ้ายขวากดโอเคได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของก้านปัดน้ำฝนที่อยู่ทางด้านขวานะครับ แล้วก็ในส่วนของการเปิดปิดนะครับระบบไฟหน้าที่อยู่ในด้านซ้ายครับแบบมีแบบออโต้มาให้ด้วยนะไฟหน้านะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นในส่วนของ Cruise Control ครับล็อกความเร็วได้นะครับ การขยับในส่วนของพวงมาลัยครับ เข้าออกไม่ได้ครับ เข้าออกไม่ได้ แต่ขึ้นลงได้ 2 ทิศทางเท่านั้นครับอ่ะมาดูเลขไมล์ครับวันนี้ครับที่ผมรีวิวครับ รถปี 2018 ครับ จดทะเบียนปี 2019 ครับ เลขไมล์ MG ZS i-smart คันนี้ วิ่งไปที่ 43,343 กิโลเมตรเท่านั้นครับ น่าสนใจมากนะ มาดูต่อเนื่องครับ ในส่วนของปุ่ม push start มีมาให้ครบแล้ว ช่องแอร์ด้านหน้าจุใจมาก มีด้วยกันถึง 4 ช่อง ด้านขวาและด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบทรงกลมนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ ปรับได้หมดครับ ไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับใบพัดต่างๆนะครับ ยังคงทำงานได้ดีหมดทุกอย่าง ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอมัลติมีเดียของเขาเป็นหน้าจอแบบ touch screen เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็สามารถ touch screen ได้เลยนะครับ เปลี่ยนได้หมด เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดนะครับ อัปเดตกด back ต่างๆนะครับ ปรับตั้งรูปแบบเสียงต่างๆ ได้หมดทุกอย่างนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการเปลี่ยนซอสไม่ว่าใครจะไม่ถนัดในส่วนของพวงมาลัย multifunction ก็สามารถเปลี่ยนซอสได้จากตรงนี้นะครับ กด mute ก็ได้ เปลี่ยน track ต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดทุกอย่าง ด้านล่างครับ จะมีในส่วนของการปรับองศาอุณหภูมิของ Air Condition ของเขานะครับ ก็ปรับโดยการหมุนความเย็นความร้อนแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม AC ไล่ฝ้าหน้าหลังนะครับ การปรับองศาของตัวแอร์ลงล่างนะครับ ออกตรงกลางนะครับ ไล่ฝ้า แล้วก็ในส่วนของความแรงพัดลม ใช้อันหมุนเอาแบบนี้หมดทุกอย่างนะครับมาดูต่อเนื่องครับในส่วนของหัวเกียร์ของเขาครับ หัวเกียร์ของเขาเล่นง่ายมาก มีเพียง 4 ตำแหน่งเท่านั้น P R N และก็ D ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโหมดสปอร์ตด้วย คือลงมา D เสร็จปุ๊บ ปรับไปขวาครับ เป็นโหมดสปอร์ต สามารถสับเกียร์ได้จากขึ้นลงแบบนี้นะครับ shift up shift down ได้เลยนะครับครบเลยนะ ออปชันค่อนข้างดีครับ เบรกมืออยู่ตรงกลางครับ มีช่องวางใส่แก้วน้ำถึง 2 ช่อง แต่ไม่มีในส่วนของที่เท้าแขนครับ ไม่มีในส่วนของที่เท้าแขน จะเป็นในส่วนของที่วางของเล็กๆ น้อยๆ ตรงกลางเพียงเท่านั้น ตัวเบาะของเขาเองไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับ หรือเบาะคนนั่งก็ตามนะครับ ใช้มือปรับนะครับ เลื่อนถอยหลัง เดินหน้าต่างๆนะครับ ปรับนะครับพนักพิงโดยการดึงสลักเอาครับแบบนี้นะครับ ก็ดีอย่างนะครับ ไม่เกิดความเสียหาย ไม่มีระบบไฟฟ้า มากวนใจนะครับ มาต่อครับทางด้านบนครับ อย่างที่ผมบอกคันนี้มาพร้อมกับหลังคาแก้วด้วย ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากกับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยไม่ถึง 500,000 บาทนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของม่านบังแดดต่างๆนะครับโอ้โหยาวไปถึงในส่วนของคนนั่งหลังเลยนะ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับ หลังคาแก้วของเขานี่ คุ้มไหมครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ มีหลังคาแก้วด้วยนะครับสำหรับ MG ZS ตัวนี้ก็ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ก็เปิดปิดได้อย่างอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของม่านบังแดดนะครับ นี่ โอ้โห ใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับ ชวนให้นึกถึงตัว Range Rover Evoque มาก ๆ นะครับหลังคาแก้วบานใหญ่ขนาดนี้นะ คิดว่าคุ้มแน่ ๆ กับราคาแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งด้านหลังดูนะครับ ว่า feeling ในการนั่งเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านหลังของเจ้า MG ZS iSmart ครับ บอกเลยว่า feeling ในการนั่งนะครับ ตัวเบาะก็นุ่มใช้ได้เลยนะครับ องศาพนักพิงถือว่าค่อนข้างดีครับ ไม่ลาดชันจนเกินไป แล้วก็ในส่วนของหัวหมอนเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ไม่ว่าจะสูงหรือต่ำลงมานะครับ ให้เหมาะกับสรีระของแต่ละบุคคลนะครับ headroom เหลือค่อนข้างเยอะครับกำปั้นกว่าๆเลย legroom ก็เหลือพอสมควรเลยนะครับ สามารถสอดเท้าไว้ใต้เบาะคนขับคนนั่งได้เลย แอร์หลังไม่มีครับนะฮะแล้วก็ม่านข้างไม่มีมาให้นะครับ แต่ว่าด้วยสภาพหนังของเขานะครับที่จะเป็นสีออก two-tone นะไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับสลับกับสีออกจะเป็นสีดำนะครับก็สภาพหนังยังดีอยู่เลย ไม่มีในส่วนของที่เท้าแขนตรงกลางมาให้ครับ แต่ว่าตัวเบาะเราสามารถดึงสลักจากหัวหมอนนะครับ นี่ลาบมาได้นะครับ ฝั่งผมพับได้เหมือนกันครับ แบ่งเป็น 60 และ 40 นะครับ แบบนี้นะครับ ด้วยราคาแค่นี้ครับ ผมว่าคุ้มค่าแน่ ๆ ครับ สุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของ MG ZS iSmart คันนี้ตามไปดูกันเลยครับ ตามกันมาอีกนิดครับ เราจะมาดูหน้าตาในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า MG ZS iSmart นะครับ นี่ เครื่องยนต์ของเขาครับ เป็นเครื่องยนต์ DVVT นะครับเบนซินครับ 1,500 ซีซีแบบ 4 สูบครับ เครื่องยนต์ทำงานดีนะ นิ่งมากเลยครับ เพราะว่าเลขไมล์เขาเพียง 40,000 กว่าโลเท่านั้น น้ำยาหล่อเย็นต่างๆนะครับ ท่อน้ำท่อยางต่างๆ สมบูรณ์มาก ตัวสีที่แต้มจากโรงงานหัวน็อตต่างๆนะครับ ยังคงสวยงาม ไม่ลอกไม่ลางไม่เลือนเลย น็อตแก้มข้าง น็อตฝากระโปรงไม่เคยโดนแกะเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานสติกเกอร์ บ่งบอกน้ำยาแอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดทุกอย่าง ยางตัวขอบต่างๆนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ โลโก้สติกเกอร์จากมอกก็ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ คานล่างไม่มีร่องรอยความเสียหายนะครับ ไม่มีร่องรอยการโดนการชนมาเลย ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ตั้งงบไว้อยากจะได้รถใช้ไว้ใช้งานประจำวันนะครับ สัก 1 คันมีความคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็มีออปชันเนี่ย ครบๆนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยครับ มันคือ MG ZS i-smart ครับ ตัวรถคศ 2018 จดทะเบียนปี 2019 ครับ กับเลขไมล์เพียง 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ราคาก็เบาแสนเบาครับ 479,000 บาทเท่านั้นเอง โทรมาเลยครับ 095 000 5555 095 000 5555 และช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ AB Premium Motor ด้วยครับ และคลิปต่อ ๆ ไปผมจะเอาอะไรมานำเสนอ คอยติดตามกันให้ดีครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.